เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน สวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ แปลงนี้พร้อมกับพื้นที่ถึง สองร้อย ตารางวา ตัวบ้านมี สอง ห้องนอนครับ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีพื้นที่ว่างรอบบ้านอีกเยอะเลยนะครับ ห่างจากถนนลาดยางประมาณแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ด้านหน้ามีคลองด้วย ในที่ดินปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักไว้เยอะนะครับ มีต้นมะพร้าว มีไผ่ครับ มีมะม่วง มีต้นตาล มีมะนาว อยู่ในเขตชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านแน่นอน ไฟฟ้าน้ำประปามีให้พร้อมๆเลยนะครับ สามารถอยู่อาศัยได้จริงครับ อยู่อาศัยหลังเกษียณปลูกผักทำสวนให้เช่า ซื้อไว้เก็บเก็งกำไรได้เลยนะครับ แปลงนี้ ปัจจุบันที่ดินนะครับ มีบ้านอยู่นะครับ พร้อมกับบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านเลยนะครับ มองไปเห็นบ้านอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ล้าครับ อยู่อาศัยได้จริง เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเลยนะครับ นะครับ แปลงนี้ยกแปลง เจ็ดแสน บาทนะครับ ที่ดินกับบ้านนะ ที่ดินพร้อมบ้าน มีต้นไผ่ มีต้นตาลครับ ในแปลงที่ดินนะครับ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวา เจ็ดแสน บาท พร้อมบ้านครับ สามารถไปรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาถูกๆ ให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้เช่นกัน ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เพียงมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ติดต่อกับเจ้าของได้ พิกัดที่ดิน อยู่ตำบลเขาชะงุ้มครับ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ แปลงนี้สวยๆพร้อมบ้านครับ รีโนเวทอาศัยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ